สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับ ในช่องพายแซมเซอร์ขวัญเมืองครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับ
อ๋อซุ้มเงินค่ะโอ้ยใช่ซุ้ม
<laughs> ซุ้มน้ำเงิน
20 หลัง
ซุ้ม20หลังโอ้โห
บ้านพญายทองเงินทองคำครับ
วันนี้หมูแบนมา หาพ่อใหญ่ทองคำหมูแบนนี่เจอพ่อใหญ่ทองคำแล้วใช่ไหม
ทำไหน
ฮะ หมูแบนเคยเจอพ่อพลายทองคำยัง
อ๋อพ่อใหญ่ท้องเราออกไปออกเดินสวัสดีค่ะ
แบน สวัสดีค่ะเคยเจอพลายทองคำยัง เคยที่ไหน เคยที่นี่โอ้ โอ้แต่ว่าวันนี้ พลายทองคำหายนะคะ ไม่รู้ไปไหน น่าจะออกเดินนะคะ ไปไหนกันละ
ใส่ของอ่ะเนาะ
เอาไว้ใส่ของจ้า
อะไร ป้าดทำไมคิมออมได้อะไรเยอะแยะเต็มเตียงเลย
ยังไม่ได้เก็บเลยค่ะพอดีแกะกล่องเพิ่งเสร็จ
โอ้อันนี้ของฝากบนนี่
ของฝากค่ะของฝาก ใช่ค่ะ
เห็นไหมแวน
นี่บอกเสื้อที่จะให้อามให้อา
อ่า
โอ้ย
อันนี้
อาจจะใส่แบบไหน
ฮะ
อันนี้ใส่ไม่ได้
ทำไมจะใส่ไม่ได้นี่อะไร
เออ
อาใส่ได้
ไหนนี่
โอ้เสื้อทำไม สวยจังเลย
นี่ลองใส่ดูสิ
โอ้ได้มาจากไหน
เอามาลองใส่ดูสิโอ้
ปาดโอ้ขนาดหมู
แขนคน โอ้ใส่ไม่ได้ใส่ไม่ได้
หมูเลือกดูอ่ะเยอะเลย
โอ้เสื้อสวยจังเลยน่ารักมากเลย
สวยแต่มันเล็กอ่ะ
มันสวยแต่มันเล็ก
เอาคลุมหัวก็ได้ลูก
คลุมหัวเอามันอุ่นดี
หัวเอาก็ได้ค่ะ
หมวก
นี่เห็นไหม
เออ โอ้
โอ
อันนี้เจ้าเดียวหรือว่าอะไรเจ้านี่
้
เจ้าเดียวค่ะ
ปาด
อันนี้ใครอะไรฝากอะไรมาให้นี่
อันนั้นอีกท่านนึงค่ะวัน
ไม่รู้
อันนั้นของเขามาเองค่ะใน FC มาเอง
โอ
เนาะอัน้นี้อะไรนี่
ไม่รู้
ไว้ใส่อะไรหรือเปล่าโอ้หนึ่งกระเป๋าสีแดงหมู
หืม
นั่นเดที่ถือไว้นั่นเดโอ้ไหนเนี่ย
ไหน อ่า เนี่ย
เวนอันนี้อย่าเอาไปติดมือนะ อันนี้มันเอาไปติดแก้วน้ำ
นี่น่าจะใส่
อันนี้เอาไปติดแก้วนะอย่าติด
ไหนมันดูสิแก้หน่อยสิ แว่น
แว่นตาป่ะ
เอาติดแก้วนะ มีแค่เดียว มีแค่รูปภาพเดียว
ใส่โทรศัพท์มันมีรูด้วย
ไม่มันมีหลายรูปภาพแต่ว่าอย่าเอาไปติด
หรือใส่ขวดน้ำไว้เจาะใส่งี้บ่
ไม่รู้เหมือนกันเด้อ
อมเคยติดแล้ว แกะยากมากเลยจะเป็นสีแบบนี้
หมูเคยได้แบบนี้ไหมหมู
ไม่
ไม่รู้
ไม่ได้
ช่วงนี้คิมออมเขากำลัง
ดัง
ฮอตโอ้กำลังดังเพราะว่าเขาเป็นอะไรนักร้องใช่ไหม
นักร้องเสียงเพี้ยน
นักร้องเสียงทอง
เออเขาเป็นนักร้องนะคิมออมเขาเป็นนักร้อง
อันนี้โอ้อันนี้ที่พัดผมนี่นะ
ไหน
ไม่โอ้โหไม่ใช่
นี่
ใช่เหรอ
อ๋อ
หมูหัวละ
เหมือนคนจีนเลย
อะไรครับ
เหมือนคนจีน
อ๋อไหนไหนไหนคนจีนมาแบบนี้บ่
แปะยิ้มแปะยิ้มนะทำหน้าอย่างเงี้ยเออ
แต่หน้าให้นะ
ทำดีๆกลางดีๆ
นี่อะไรกันเนี่ย
นี่
โอ้เขาคิดว่าหมดนี่
โอ้ยเปิด
ของคิมออม
นี่อะไรอ่ะ
นี่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูคิมออม
โอ้เย็น นี่อะไรอ่ะ
เสื้อครับ
โอ
ไทย
ใส่
เคใช่
เบน
ได้ไหมครับ
ใช่
จะได้ไหมเอ่ยอุ้ยน่าจะได้นะนี่ ฮะจะได้ไหมเดี๋ยวดูครับ
เอาใส่ดูใส่ดูสิ
ไม่ได้
ใส่ XL
อาใส่ดูซิได้ไหมครับ
เลนพอดีได้นี่
โอ้โรงเรียนเขาก็ได้เยอะเหมือนกันช่วงนี้ใช่ไหมเห็นเขาเปิดกล่อง
ข้างไหน
ได้เสื้อเยอะอยู่
หน้าหนาวแต่หน้าร้อนนี้หนูคงใส่ไม่ได้แน่เลย
ปาดเอาไปอะไรไปกับเขานั่น
อยากได้เขาบอก
ว่าไปอยากได้ของเขาอีก
อุ้ย กระเป๋าพอดีเลยเป็ดกราบ
เป็ดก้า
ใส่แหงงานใช่ไหม
อุ้ย โอ้โหนี่กำลังพอดีเลยเอามาใส่ติ๊บ
หน้าหนาว ได้เลยอา อานี่
โอ้
โอ้ย
นี่ปาดไม่ถูกใจอะไรเสื้อเขาเยอะ ของใครนี่
ไม่รู้
อ่า
ไม่ใช่ของพี่โอมหมอ
เลย เลยพี่หมูใส่ได้
นี่ครับ
โอ้น่ารักมาก
ดู
หมู
เผ็ด
นี่แปะยิ้ม
แก๊บแก๊บ
ดูพ่อ
แก๊บแก๊บแก๊บ
เอ๊ะ เออ
มาพากันบ้าแล้ว
บ้าแล้วฟงพ่อลูกนี้ เอาเดี๋ยวเรามาดูรอดู พลายทองคำนะคะเดินถึงไหนแล้ว
เดิน น่าจะใกล้จะอ้อมแล้วค่ะเพราะว่าวันนี้แม่ใหญ่เดินก่อน
เดี๋ยว
นี่อย่างนี้
รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อันนี้เดินสองโซ่บอกสองเชือก
ตอนนี้พลายทองคำมาแล้วโอ้โอ้ โอ้ตะแคงมาเลยตะแคงหัวมาเลยได้ยินเสียงรถ เอ๊ะแปะยิ้มนะแปะยิ้มไปรับ
ขอเที่ยวไปเลย เก่งเขียวมาแต่ไกลแท้
เอาทักทายหมูแบนนะครับ
ไอ้มุมเวน
พลายทองคำทักทายหมูแบน
จับมือครับไอ้มุมเวนหน่อย
เอาไหนสวัสดีสิให้พลายทองคำสวัสดีสิหมูแบน
ใจดีเลยใจดีเลย
สวัสดีครับสิ
ครับน้อง
ครับสูง
ครับหน่อยขอเสียงหน่อย
สูงบนสูง
บนสูงบนสูงเป็นไหมเอา
สูงบนสูง โอ้อะไร
เป็นไหมไม่
หาแต่ยากเยอะเลย
ไม่เป็นแล้วนี่โอ้ลุงเลนนี่
สูงไม่เป็นนะคะแต่ว่าเรื่องอาหารมีอยู่
สูงสูง บนสูงบนสูง
บนสูงนั่นนั่น
โอ้ยกขานุ่งเยอะ
ต้มไว้
บนสูงยกขาสูงนะครับ
ยกขานุ่งเยอะเลย
<laughs> อันนี้
ยังไม่รู้
ต้มไว้แล้วเนี่ยซาจะแล้วเนี่ย
ช้างหรือควานไม่ผ่านงาน
ควานครับ
ควาน
ยอมรับครับยอมรับเลย
เออ
ยอมรับ
เล็กบอกว่าควานยังไม่ผ่านงานนะคะ
นี่ปลูไว้ต้มไว้นะเก่ง
มาจ้าออดิ มาอยู่นี่เริ่ม
ซาจะแล้ว
สมบูรณ์ขึ้นแล้วนะลบน้อยลูกลบน้อย
เริ่มเป็นช้างแต่บุรีรัมย์นะครับ
สุรินทร์
บุรีรัมย์
ว่า
มันเรียนลำครับเนาะ
เข้าบุรีรัมย์
ตาเจ้มุมมองเลยต่อเก็บ
เป็นช้างบุรีรัมย์ครับ
บ่
แต่ว่ามา
ไม่ลงอยู่ไหน
ลงนะมาลงอยู่ที่ท่าตูม
เออท่าตูมก็เป็นช้างท่าตูมเนาะ
ไปท่าตูมเหรอ
ครับ
เคยจะเป็นบุรีรัมย์เนาะเป็นช้างท่าตูมเนาะ
ตาตู้ กันยายด้วย
เออเพราะว่าเข้ามาเข้า
ท่าตูม
<coughs> เข้าท่าตูม
ดูแลเขาไม่สบาย
อ่า
เอาไปต๊อบเตาะหน่อยนะ
เตอะพุงบึ้นเดี๋ยวไหนลอดท้องได้ไหมลุง
เตอบุญว่าถึงเตอบุญก็
บ่
กล้วยกันดู
ไม่แต่ก่อนนะแต่ก่อนควานเก่าเขาว่าลอดได้ไหม
รอดได้อยู่
อ๋อลอดได้อยู่ แต่ว่าเราก็ต้องมาคุ้นเคยกันก่อนค่ะคุ้นเคย
ตั้งกันได้
เราต้องเชื่อก็
กันก่อน
ไอ้กลำว่าลำว่า
สภาพลอย
มาสร้างความคุ้นเคยกันก่อน
จากลอยยังไงได้ดูเลย เรากินเรื่อยเนี่ย
เดี๋ยวเนาะทำไม
ดังดีเฮ้ย
อ๋อ
ท่านน้อง มาดูสังเกตบอกว่ารู้สึกว่าอ้วนขึ้นละบนสูงบนสูง
ลุงโอ้ ลุงโอ้ยมีของกินไม่ทำเลยครับผม
<laughs>
อาจารย์ในเด้อคนเชื่อเคย
โอ้
แกอายุ12 ปีมาที่ว่าจัง
ต้องให้จานโป๊ะมาฝึกแล้วเก็บติ๊บแล้วนี่
ต้องเก็บติ๊บนี่ค่ะอันนี้คือ
ถ้าสูงเริ่มจะพาและสูงขานี่
ควานแกโปะนี่มาเป็นอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ ครับ
จะฟังนะ
อืม
มาเป็นอาจารย์ฝึกนะฝึกขึ้น
ตอนนั้นนะอะไรสุดมือดองมือดองเมนบีอ่ะกัดแปลกัดแปลเลยเนาะ
จะมีแล้วล่ะ
ร่มครั้ง
นอนแล้วใช่ไหม เริ่มนอนแล้วเดี๋ยวก็เริ่มอ้วนนะคะ
สงสัยถ้าชื่อทองคำนี่มันเป็นเคล็ดครับ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้เหงานนะ
ถ้าชื่อทองคำใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือรับทองคำครับผม
ครับสังเกตดูได้ครับ
ทองคำนี่ไม่เอานะครับผม
ไม่ เห็นไหมไอ้ควานแจ็คแจ็คร้อยบางครับว่าน่ะ
แจ็คลอยบางก็ชื่อทองคำนะ
เจ้าคิดดีๆเด้ออย่าให้สร้างซื้อทองคำเด้อเพิ่นว่า ผู้ใดทองคำนี่มีแต่ย่อยกับย่อยเลยค่ะว่า
มันมีงานบ่ได้เฮ็ดงานของเขาได้พี่หมายความว่าตัว
ย่อย เอ
เออ
อย่อย
อันนี้ก็ทองคำนี่ก็5-6 เดือนเลย
เออทอง
อันนี้เข้า4 เดือน5 เดือนนี่
5 เดือนแล้วเข้า5 เดือน
เออหอยนะ
แต่ทองคำนี่ไม่เอาครับ
5 เดือน อันนี้ไม่แน่ครับไม่
โอ้
ทองคำนี่
แน่กิน
โอ้แต่
ไม่เอาครับไม่เอา
ดีครับกินดี
ว่าทองคำนี้ไม่เอาใช่ไหม
ทองคำนี่ขอ 2 เดือนพอทองคำนี่ไม่ขอเออ
เออหาไปมาแม่นนี่เจเนี่ยดูพี่น้อย
อันนี้ทั้ง เน็บทั้งฮอปได้เนี่ย
เอออันนี้ก็กินเก่งเหมือนกันนะคะทองคำนี้
โอ้จ่าไว้
แต่ว่าทองคำตะพดนี่ก็กินดีเหมือนกัน
ไม่ธรรมดา
กินดีแล้วก็กินเร็วด้วย
กินดีแล้วกินเร็วอันนี้กินดีกินเร็ว
ครับ อันนี้ครับ อันนี้ถ้าจะหนักใจก็หนักใจอย่างเดียวนะครับเวลาไปเหงานนะครับ
เพราะว่า
สงสัยกลัวเขาจะเปิดทางไปเลยนะครับ
ถ้าไปข้างหน้าหมดก่อนใช่ไหม
คือเปิดทางแบบไหน
นะ
ถ้าข้างหลังนี่ไม่ได้กินนะคะ
เอาเปิดทางก็สมมติว่า
เปิดทางคือกินคนเดียวหมด
คืออันนี้ก็โอ้อันนี้ก็น่ากินถ้าปล่อยครั้งแรกนะครับขี่ยากนะครับ
เขาจะติดนิสัยเลยใช่ไหมเห็นต้นกล้วยตรงนี้ก็คือเล็งไปเลยใช่ไหม
ขี่ยากเลย เล็งไปเลยครับใส่เกียร์ไปเลยครับ
จ่าว่าจริง
ควานเขาจะเอาไม่อยู่อะ
จ่ากำมาเลยเนี่ย
เพราะว่าเขากินเก่งนะดู ปูลำตัวนะคะโอ้โห อ้วนแป๊บเดียวเลยนะคะ
กาไว้หนึ่งมือคราวกาบากำกามังโอ้
วันจันทร์จะเบื่อการมั่งนี่แค่ไฟนะเบื่อ
เออ
<laughs>
ผู้เป็นคนผู้โชคดี ผลิตโบ
ลืมนะตัดประมาณบาลือได้เนี่ย
ถ้าผลิตช่วงอะไรเนาะ
บาลือฮาเนี่ย
ช่วงเข้าพรรษานี่พอดีเลยถ้า
เออครับลืมนะ
อ่
ผลิตช่วง
บาลือ
า
เข้าพรรษานี่พอดี
ได้เนี่ยให้เพื่อดูดีแล้วเนี่ยแต่ประกาศปลาเตาบาลือได้เนี่ยบานาก้าวได้เนี่ย บานาตะโกล
นี่ก็คือไปเด
โอเคิ
นรอบหมู่บ้านมาแล้วนะคะ
บานากีเอาเนี่ย
ต่อไปอาจารย์จะฝึกวิชาในต่อทีนี้ขึ้นลงโอเคแล้วใช่ไหมลุง
ครับ
ก็
แต่ว่าผมไม่อยากเข้าใกล้พระอาจารย์ผมไม่ค่อยสบายเพิ่งมาหาย
อ๋ออ๋อ
แต่ก็
9 9 9 9 9
นะ
99.99บ่
ผมมาเต็มน้อยแล้ว
ขึ้นลงคือโอเคแล้วเหลือวิชาต่อไปคืออะไร
โอเคนะ เก็บปัจจัยสี่
เก็บของ
เก็บติ๊บเก็บติ๊บ
วิชาต่อไปก็จะเป็นเก็บติ๊บนะคะเพราะว่าอันนี้ขึ้นลง
เก็บรางวัล
เริ่มผ่านแล้ว
ต่อไปก็จะขึ้นโต๊ะทีนี้ต่อไปก็ขึ้นโต๊ะวันนี้
ต่อไปก็จะขึ้นโต๊ะ
ให้จานโยมาขึ้นโต๊ะ
ขึ้นรถ
มันจะไปอะไรตัวติดเทีย ตัว
ดีหมดครับถ้าสดชื่น
ดีหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
เหลือวิชาเก็บติปวิชาขึ้นโต๊ะเพราะว่า
ตามยาโต๊ะ เสือติดเชื้อ
สำคัญมากขึ้นโต๊ะเวลาเราไปแห่งานเนาะ
ตอนให้กันจ้างกินได้ดีหน่อย
แล้วก็
เราจะได้ไม่ต้องไปขับรถวนหาเนินนะคะ
แม่แม่แม่
แต่มองไปคิดเต้ดิน
ที่เราให้
เราจะได้ไม่ต้อง
เอาไว้ติด
เต้ดินเลย
เก็บรถขับรถหาเนินนะคะจะได้แบบมีโต๊ะเนาะมีโต๊ะส่วนตัวเราจะลงตรงไหนก็ได้จะขึ้นตรงไหนก็ได้นะคะ
ครับ
เอาตีจากการทำการเมือง
เพราะว่าตอนพลายทองเงินก่อนนี้ก็
แต่มองดี
ฝึกวันเดียวใช่ไหม
ครับ
ชั่วโมงเดียว
ครับ
ประมาณ
แต่ว่าอันนี้มันต้องดูความไหวพริบของแต่ละเชือกด้วยนะครับ
ไม่เหมือนกันเนาะพลายทองเงินอันเชือกก่อน
ครับ
ชั่วโมง
นี่คือชั่วโมงเดียวก็
อาจจะชั่วโมงอันนี้ยังไม่แน่ครับผม
ขึ้นลงเลย อันนี้ไม่แน่อาจจะง่ายเหมือนกันเพราะว่าเขาขึ้น
อันนี้อาจจะ 30 นาทีก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าเขาขึ้น
คุณบ้า30 นาที
รถง่ายอยู่แล้ว
ครับ
บ้าไปเชื่อเรา30 นาที
ไม่ใช่อารุชั่วโมงเดียวนี้30นาทีใครจะรู้เนาะ
ดึง ดึงกระจับขึ้นใหม่ใหม่ๆดึงกระจับขึ้นก็ได้
เป็นธรรมดาเดี๋ยวต้องรอดูค่ะรอดูว่าจะฝึกง่ายฝึกยากนะคะ
เราเป็นกลางจริง
อืม
ฮะ
แต่ก็ไปเส้งไงขึ้นเส้งไงครับโต๊ะน่ะ
อายุยิงเซ็งตรงไหนเนาะ
เออ
ก็ว่ากันลงอายุโล
ใช่ง่ายฮะแต่เวลาซอฟต์
เอาต้องลองดูครับ
ไม่ให้ไปน่าจะง่ายเพราะว่าดูจากเขาลงวันนั้นเนาะเขามีการแบบ ยกตัวน่ะ
ซึ่ง เขาไม่ได้แกว่งเหมือนพี่เซมนะ
เขามีการแบบ <laughs> เหมือนหกกบนะเหมือนหกกบ
หายไปเวลาซอจะปล่อยเวลาใส่ง่ายใส่ง่ายเจ๊งให้ไป
เดี๋ยวถ้าเราขึ้นลองขึ้นแล้วก็
ต้องรอติดตามค่ะว่า พลายทองคำของเราจะฝึกขึ้น
ลงกับโต๊ะก่อน
โต๊ะง่ายหรือยากยังไงนะคะรอติดตามนะคะเดี๋ยวเราจะ
พอมันขึ้นกับโต๊ะแล้วทีนี้มันก็จะ กล้าขึ้นกล้าลงล่ะ
นี่ทำอะไรเอาจมูกทองคำวะ
ให้ชมเรื่อยๆนะคะเราจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะ
ใส่ทองคำต่อ ทองคำเดือนทองคำ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่า
เลยได้เนี่ย
ครับ
ลืม ฝากติดตามในช่องของเราโมปิดคลิป ในช่องของเราค่ะ ช่องอะไรครับ
ข้างหน้าเลยลูก
โอ้อันนี้มาปักเองเยอะเลยนี่
เอาเร็ว
อะไร
ครับเปิดแล้วก็ต้อง
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องเราเลยครับ ในช่องพลายแซมซ่าขวัญ
มือ
อย่าลืม
แล้วก็ช่องอะไรครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นแรงเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ
รู้ไหมครับช่องอะไรด้วย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ